สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวตึงหนืดครับ เดี๋ยวก็จะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการให้ของขวัญนะครับ ข้อหนึ่งคือความใส่ใจ คนที่เขาอยากได้คือเขาอยากได้อะไรนะครับ อย่างเช่น พ่อซื้อของขวัญวันเกิดให้เราเป็นต้มมะระ ที่ผม สมมติเป็นวันเกิดผม แล้วพ่อซื้อต้มมะระให้กับเล10 บาท กับต้มมะระประมาณ50 บาท ผมก็จะเลือกเล เพราะว่ามันอร่อยกว่ามะระแถมมะระขมด้วยครับ ข้อ2ใช่ไหมครับ การให้สิ่งที่มีค่าทางใจครับ เช่นเราให้ของขวัญแก่เพื่อนที่สนิทนะครับ
เช่นอะไรบ้างครับรูปถ่ายเหรอครับ
หรือเขียนจดหมายรูปถ่ายอะไรพวกนี้ก็ได้ครับ ไปข้อ3กันเลยครับ การเขียนการ์ดครับ เขียนการ์ด การเขียนการ์ดก็จะเป็นเขียนการ์ดอวยพรให้เพื่อนมีความสุขอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ ข้อ4ก็เกี่ยวกับการห่อของขวัญไม่สวยงามนะครับ การห่อของขวัญเนี่ยก็เอากระดาษสวยๆมาห่อนะครับ แต่ว่าไม่ควรไปซื้อกระดาษที่แพงๆ ไม่งั้นเสียเงินเยอะก็จะใช้ไม่ได้นะครับ
จะกลายเป็นการสิ้นเปลืองเนาะ
เป็นการสิ้นเปลืองครับ
แต่ถ้าของสวยๆแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะชอบไหมครับ
ชอบครับ ข้อ5การให้สิ่งของที่ใช้นานๆ เช่น มีหนังสือกับขนมถุงขนม ถ้าเป็นผมจะเลือกหนังสือไม่เอาถุงขนมครับ เพราะว่าขนมกินแป๊บเดียวก็หมดแล้วครับ แต่หนังสือสามารถใช้ได้นานกว่าครับ
ยกตัวอย่างสิ
ยกตัวอย่างเช่น หนังสือตึงนืดกับ robot ของเล่นครับ ถ้า robot ของเล่นใช้ได้ไม่นานครับ เผลอๆเราเล่นทีเดียวพังเลยครับ ก็ได้ หนังสือสามารถใช้ได้นานกว่า
แล้วมีอะไรด้วย
มีความรู้ด้วยครับในนี้
แล้วหนังสือนี้เป็นของขวัญวันเกิดใครครับ
ของผมครับ วันนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ